Patrick Vieira ตำนานกองกลางของทีมชาติฝรั่งเศสและปืนใหญ่อาร์เซนอล วิเอร่าเป็นที่รู้จักในฐานะกองกลางตัวรับที่มีสไตล์การเล่นที่ดุดันและแข็งแกร่ง เขามีความสามารถในการตัดเกมและแย่งบอลจากคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้เขายังมีทักษะในการจ่ายบอลที่แม่นยำและสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่รับการยกย่องมากที่สุดในยุคของเขาอีกด้วย เราไปดูสถิติตลอดอาชีพการค้าแข้งของวิเอร่ากันว่ามีอะไรบ้าง เจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด 650 นัด ทำประตูไปทั้งหมด 56 ประตู แอสซิสต์ทั้งหมด 72 แอสซิสต์ เขาคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้มากมาย ประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีก 3 สมัย เซเรียอา 5 สมัย FA คัพ 5 สมัย และรางวัลต่างๆ อีกมากมาย ในส่วนของทีมชาติ เจ้าตัวสามารถคว้าแชมป์โลกได้ 1 สมัย แชมป์ยูโร 1 สมัย และคอนเฟเดเรชั่นคัพวินเนอร์ 1 สมัย และนี่คือสถิติห้องเครื่องในตำนานอย่าง Patrick Vieira ดูบอลฟรีตลอดทุกคู่แบบไม่มีโฆษณาคั่นผ่านเบราว์เซอร์ของท่านได้แล้ววันนี้ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่า GoDaddy TH แล้วเจอกันที่ GoDaddy